โอเคกลับสวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผม TORUN TH นะ วันนี้ก็จะแก้ Krnl ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือมันขึ้นให้อัปเดตก็คือ outdated version ก็คือ แก้ได้ทั้งตัวเก่าที่โหลดตัวเก่าแล้วยังไม่ได้อัปเดตกับอัปเดตตัวใหม่แล้วก็ยังขึ้นแบบนี้นะครับผมไปดูวิธีกันเลยขั้นแรกคือออกครับออกให้หมดแล้วนะ ไปที่ไฟล์นะครับผมไฟล์ในเครื่องเรานะครับผมที่เก็บ Krnl ไว้นะ กดลบไปเลย ลบทั้งตัว .zip แล้วก็ตัวอันนี้เลยนะ อ่าตัว .zip ผมลบไปแล้ว อ่า แล้วก็ติดตามช่องผมก่อนนะครับ แล้วก็ฝาก Facebook ด้วยนะ อ่า นี่ฝาก Facebook ด้วยนะครับผม ไปติดตามด้วยนะ ปิดไป แล้วก็เข้าดิสผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะ แล้วก็ให้มารับยศนะ ตรง role นะครับผม รับอะไรก็ได้นะหนึ่งยศ แล้วก็จะเห็นช่อง Krnl นะผมข้างล่าง ให้เรากดโหลดตรง Krnl.zip นะ ตรงนี้นะ กดโหลดเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อ อ่ะ มันจะได้อย่างนี้มานะ ให้กดตรงแฟ้ม อ่า มันจะได้ตัว Krnl.zip มา แล้วก็คลิกขวา extract file ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็โอเค ดาวน์โหลดเนี่ยจะได้ไฟล์ตัวนี้มา อ่า แล้วก็ไปลองเปิดดูนะ ไปลองเปิด อ่า Roblox ดูว่าใช้ได้หรือเปล่าได้ตัดไปเลย โอเคหลังจากที่เข้าเกมมาแล้วก็ ก็ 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 inject ดูเลยนะ ว่าขึ้น ว่าขึ้นนี่หรือเปล่า อ๋อ แล้วเป็นไรนะ เฮ้ย นี่นะใช้ได้นะผมอุ้ยจะตายเอานะนุ่มๆ อ่า ก็ไม่ขึ้นอัปเดตแล้วเห็นไหม ใช้ได้แล้วเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ ก็ไปทำตามมันนะ ง่ายมากนะผม ก็แค่ไปโหลดตัวใหม่ในดิสก็คือลบตัวเก่าทิ้งนั่นแหละ ไม่มีอะไรยาก ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย